วันนี้พวกคุณน่ะสักแต่ว่าคีย์ใช้คำนี้ โดยที่มีเอกสารแล้วก็โผล่ว่ามีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณไม่ได้ดูตามใบแจ้งหนี้ใบวางบิลหรอก คุณดูตามใบเนี้ยว่ามันมีแวตเจ็ด คุณก็คีย์กันเข้าไป ซึ่งมันผิด กระบวนการเริ่มต้นแรกๆเลยเนี่ยก็คือจะต้องมาแยกใบกำกับภาษีซื้อออกมาก่อน อันไหนที่มันเป็นคำว่าใบกำกับภาษีซื้อ มันจะต้องเขียนว่าใบกำกับภาษี อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องตรวจกี่จุด เออ ทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะ คุณก็ต้องตรวจเจ็ดจุดหรือแปดจุดก่อนว่าครบองค์ประกอบหรือเปล่าก็แยกมันออกมา ทีเนี้ยกรณีบางบริษัทเขาจะมีการแยกใบกำกับให้เรามาอยู่แล้ว เพราะว่าทางเราเนี่ยเป็นคนสอนเขาว่าใบกำกับเนี่ยลูกค้าต้องแยกมาก่อนนะ มันก็จะมีชุดใบกำกับภาษีซื้อกับชุดจ่ายเงิน อ่า เพราะฉะนั้นชุดใบกำกับภาษีซื้อเขาก็แยกมาแล้ว เราก็แค่มาตรวจดูอีกทีนึงว่าสิ่งที่เขาแยกออกมาน่ะถูก เจ็ดจุดแปด จุดไหมคัดก่อน ก่อนที่จะคีย์เข้าโปรแกรม Express
คือสรุปแล้วเราจะต้องมาดู เจ็ดจุดแปด จุดอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งค่ะ
แม้เขาจะแยกเป็นกองค่าใช้จ่ายกับแยกเป็นกองภาษีซื้อมาแล้ว
ถูก เราจะแนะนำลูกค้ามาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าลูกค้าต้องแยกมานะ
อืม
กรณีที่เราจะแนะนำลูกค้าไม่ใช่ทุกราย จะแนะนำเฉพาะรายใหญ่ๆที่ปริมาณเอกสารเยอะ
อืม
เพราะกรณีที่ลูกค้าส่งมาอย่างเงี้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสาม กุมภา บางรายเอกสารเพิ่งถึงหน้าเราเมื่อกี้ที่คุณไปรับ แล้วถ้าเกิดเอกสารมันมีปริมาณมากเราจะทำทันไหม ไม่ทัน เพราะคนที่ส่งไม่ใช่เจ้าของกิจการส่งให้เรา เป็นลูก เป็นพนักงานเขาเหมือนกัน แต่พอเราทำไม่ทันปุ๊บ ผู้ประกอบการก็จะด่าสำนักงานบัญชีว่าสำนักงานบัญชีอะช้า คือเขาจะด่าเราก่อนเป็นด่านแรก ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องบอกให้เขาเนี่ยคัดแยกมาก่อน เพื่อว่าเป็นใบกำกับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งดึง ดึงออกมา พอดึงออกมาปุ๊บมันจะกระจาย ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งตรวจว่าเป็นใบกำกับภาษี แล้วก็ตรวจดูว่าเป็น เจ็ดจุดแปด จุด เสร็จแล้วก็มาทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อคะ คีย์ผิด ยังไม่คีย์
เรียง
เรียงวันที่
เรียงเรียงวันที่
คุณก็ต้องมาเรียงวันที่ก่อน วันที่หนึ่งอยู่ด้านบน วันที่สามสิบเอ็ดอยู่ด้านล่าง เรียงวันที่ก่อน และใบกำกับต้องเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม ตัวจริงทั้งหมด แล้วเดี๋ยวนี้ชอบส่งกันทางออนไลน์ แล้วก็ปริ้นหัวขาดขาดมาเห็นไหม ปริ้นเยื้องซ้ายเยื้องขวามาทีเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลัง อย่างนั้นน่ะ ซึ่งใบกำกับที่มันหัวขาดหรือปริ้นเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังมันจะใช้ได้กรณีที่เป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์น่ะใช้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันขาด ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแยกมันออกอะไรที่มันผิด แล้วก็ตีกลับผู้ประกอบการอ่ะก็เอามาให้หัวหน้าว่าเอออันนี้มันผิดนะ แล้วก็ต้องแจ้งผู้ประกอบการให้เปลี่ยนใบใหม่มา แต่ตอนนี้เดือนนี้ที่เราจะใช้สิทธิ์เราจะไม่ใช้ เราจะรอใช้เมื่อเปลี่ยนมาถูกต้องแล้ว ฉะนั้นพอเราเรียงวันที่เสร็จปุ๊บเราค่อยคีย์เข้าไปมันถึงง่าย เราก็จะได้รายงานมา พอเราได้รายงานมาเรียบร้อยปุ๊บเราถึงจะมาตรวจกับบิลที่เราตรวจไว้แล้ว วันที่เลขที่บิลชื่อ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีสำนักงานใหญ่สาขาก่อนแวตแวตถูกไหมติ๊กทุกอัน ติ๊กว่าถูกหรือเปล่า อ่ะแล้วก็มันตรงครบทุกใบตามใบกำกับที่เราเรียงไว้ไหม ถ้าวันที่เราเรียงกับการเรียงของ Express บางทีวันเดียวกันมันอาจจะเรียงสลับหน้าสลับหลังนิดหน่อยเราก็เรียงให้ตาม Express เนี่ยเรียงตามหนึ่ง สอง สามตามนี้ ที่ Express เรียงมา เราก็เรียงว่ามันครบไม่ครบอย่างเงี้ยแค่นั้นก่อนพอได้ของเราถูกต้องแล้วเราค่อยไปเทียบกับลูกค้าพอไปเทียบกับของลูกค้าลูกค้าบางรายเขาจะทำรายงานของเขามา
มีไหมบางรายไม่ทำมา
มีแล้วก็ส่วน
อ๋อมีมีทั้งทำมาและไม่ทำมา
ใช่
อืม
ส่วนใหญ่อะไม่ทำมา
อืมไม่ทำมาก็แปลว่าเราเป็นผู้ทำรายงานเอง
ใช่ค่ะอาจารย์แต่ถ้าแม้ลูกค้าจะทำมาเราก็ต้องมาทำรายงานใหม่อยู่แล้ว
อืม
เราก็จะไปเทียบกับรายงานของลูกค้าถ้าลูกค้าทำรายงานมาด้วยเพราะลูกค้าบางรายเขาอยากจะรู้ว่าเขาอะผิดพลาดยังไง
อืม
เราก็จะไปตรวจของเรากับของเขาเพื่อหาข้อเท็จจริงทีนี้มันก็จะมีทั้งที่ตรงกับไม่ตรงเราก็มุ่งไปที่ตัวไม่ตรงว่าเพราะอะไรมันถึงไม่ตรงบางทีที่ไม่ตรงอ่ะเราอาจจะเป็นคนผิดก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ตรงบางทีลูกค้าอาจจะผิดก็ได้อ่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแยกเอกสารให้เรียบร้อยก่อนเห็นไหมมันจะไม่โผล่ใบนี้มาเลย
อืม ก็เลยไม่ต้องมาเถียงกันเลยว่าไอ้ใบนี้ใช้ได้ใช้ไม่ได้มันจะต้องจบตั้งแต่ทำรายงานเออ
ใช่เพราะเราต้องคัดตั้งแต่แรกเพราะเราจะคัดตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดวันนี้พวกคุณทุกคนไม่ไม่ไม่ได้คัดเอามาปึกนึงเลยนี่มาแบบเนี้ยอุ้ยตัวมาแบบเนี้ยปึกนึงแล้วก็คีย์ไปคัดไปเละไหมเละแล้วคุณก็จะงงว่าอันไหนฉันคีย์แล้ววะอันไหนไม่คีย์อาจารย์เจี๊ยบก็มาตรวจเห็นไหมพอคุณมาตรวจอาจารย์บอกอ้าวคีย์ยังไม่ครบนะอันไหนหลุดตรงนี้ข้างในนะเพราะคุณไม่ได้แยกเอกสารตั้งตั้งแต่ก่อนคีย์